Oh my god าคดีน้องชมพู่นะคะหวยไปออกที่ลุงพลค่ะเจ้าหน้าที่ออกหมายจับและณนขณะนี้นะคะมีการยื่นคัดค้านการประก,กันตัวลุงพลโดยทางด้านของแม่สาวิตรีและก็คุณพ่ออนามัยพ่อแม่ของน้องชมพู่เมื่อคืนนี้ถูกฝากขังนะคะเป็นคืนแรก บรรยากาศณขณะนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูที่สพกกตูมกันบ้างน้องไอซ์สารวัตรกิจพานิผู้สื่อข่าวของเราประจําจุดนั่นนะคะเชิญค่ะน้องไอซ์คะผมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของสพกกตูมในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการควบคุมตัวนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลแลาวผู้ชมลองดูบรรยากาศด้านหลังของผมขนาดนี้ตอนนี้ที่โรงพักก็ยังมีการกั้นโพลิสไลน์อัไหนนะก็คือโพลิสไลน์สีเหลืองให้ผู้ชมลองติดตามผมก็ได้ฮะตรงจุดนี้เองนะฮะก็คือเจ้าหน้าที่เองเนี่ยปกต ประชาชนได้เข้าใช้บริการแต่ถ้าหากว่าคนไม่เกี่ยวข้องนะขณะนี้เจ้าหน้าที่มีการเอาโพลนะีไฟนี่ค่ะกั้นเอาไว้ล้อมด้านหน้าของสถานีตำรวจภูทรของกกตูมนะส่วนด้านบนนั้นก็คือที่บริเวณชั้นสองภาพที่จะสูมเข้าไปคุณผู้ชมได้เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีการควบคุมตัว ลุงพลหรือว่าในาใยชัยพลวิพาเอาไว้เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการนำ ugh, พัดลมแล้วก็ที่นอนหมอนเสือ่อขึ้นไปให้ทางลุงพลอย่างที่เห็นว่ามีการผลลงมาเนี่ยนี่คือเป็นชุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เขามีการเอาขึ้นไปเมื่อวานนี้โดยอย่างไรก็ตามนะฮะขณะนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเรายังไม่พบเห็นองของญาติหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องเดินทางมาแต่อย่างใดจะเห็นแต่บรรดายูทูบเบอร์นะฮะแต่ว่าอยากให้ผู้ชมไปดูบรรยากาศความเคลือ่อนไหวที่เกิดขึ้นที่บริเวณบ้านของลุงพลเสียก่อนนะฮะเนื่องจากว่าบ้านลุงพลเองเนี่ เมื่อเช้านี้ทางป้าแตนเองก็มีการไลฟ์สดด้วยแล้วก็พูดถึงความในใจที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อช่วงเช้าเนี่ยเห็นบอกว่ามีรถป้าใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าป้าตอนนี้เดินทางมาแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมลองมาดูบรรยากาศสดๆตรงนี้ก่อนฮะเป็นสิฟานแล้วก็ข้าวข้าวเป็นมนนัวอะไรคะก็กะเพราทะเลไข่ดาวอ่าแล้วก็ขไแล้วก็โค้กแล้วก็กาแฟนี่แหละทุกคนยังมีโรคประจำตัวหรือมีต้องเป็นต้องกินยาหรืออะไรไหมคะไม่มีจ้ะไม่ แม่แกร้องขออะไรไหมคะให้แบบเอามาให้ไม่ไม,ไม่ไม่ได้ขออะไรแต่ป้าก็เอามาให้อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆมันก็ต้องกินข้าวแล้วแล้วน่าเป็นฟันก็แต่ทงนะที่นอย่างน้อยมันคือความขอบนะก็นอนหลับปกติเพราะว่าลุงบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรเพราะาเราตั้งหลับที่จะสู้มานานแล้วด้วย ป้าแตนบอกว่าได้มีโอกาสคุยกันบอกลุงพลนอนหลับสบายดีนะนอนหลับปกติดีเดี๋ยวตอนนี้ขึ้นไปเยี่ยมแล้วแต่จังหวะที่ลงมาถ้ารายการยังไม่จบเนี่ยจะกลับมาผพ้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะเออน้องไอซ์สารวัตรจะเกาะติดอยู่ที่สพปกตูนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเกาะติดหน้าจอเอาไว้ได้เลย